สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับนะครับพระสมเด็จชินบัญชรนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งชุดนะครับ มาอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันนะครับเผื่อมีองค์ไหนชอบถูกใจพี่นะฮะเดี๋ยวลองเลือกชมดูไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาเริ่มจากรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะถูกใจองค์ไหนนะทักมาได้เลยนะพี่นะ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่นะเดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกเลยพี่นี่ รายการแรกมาชุดสวยคมๆเลยฮะสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อโซนติดจีวรนะครับ รายการนี้ติดจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับ นี่ฮะรายการแรกนะครับเป็นติดจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับเลข code number หมายเลขแปดสิบเก้าด้านหลังปิดแผ่นเงินฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่หนึ่งครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สองเป็นรายการเดียวกันพี่ชายนะครับ รายการนี้เลข code number เจ็ดสิบสองครับนี่ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับนะของพระอาจารย์สุริยันนะครับ เป็นจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับนะแต่รุ่นนี้เป็นของหลวงปู่ศิลานะพี่นะเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ รายการนี้เป็นมวลสารนะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับเพราะอาพุทธาภิเษกพร้อมกันด้วยนะครับ รายการนี้เอาไปครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขห้าสิบสี่ รายการนี้เป็นเนื้อโซนฝังพลอยเสกเกจินะครับนะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะมวลสารจากหลวงปู่เวิร์นพี่ชายเลข code number หมายเลขอ่าห้าสิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สามฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับโทษทีพี่นะครับรายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะนี่ครับใครชอบคลาสสิกต้ององค์นี้เลยรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับวัดบางขุนพรหมเลข code number แปดสิบเก้าเลข code number แปดสิบเก้าดูยันข้างหลังคมๆพี่นะครับเลข code number แปดสิบเก้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับเลข code number หมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์รายการที่ห้าเลข code number หมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์รายการนี้นะครับเป็นเนื้อโซนนะครับอ่ารายการหน้ากากมหาชนวนนะครับไอ้หน้ากากนวะพี่ชายโทษทีนะครับหน้ากากนวะนะครับส่วนองค์พื้นนะครับเป็นคุกผงงาช้างหรือแล้วก็มวลสารเก่าจากวัดนะครับนี่ มวลสารเก่าจากวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลยหน้ากากนวะนะองค์นี้ผมขอแบ่งปันเบาๆพี่นะครับน้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับองค์นี้ผมขอที่สามร้อยบาทพอครับนะฮะรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเลข code number หมายเลขห้าสิบหกรายการนี้เป็นมวลสารเก่านะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับเป็นมวลสารเก่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับเลข code number ห้าสิบหกฮะรายการนี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่มวลสารเก่านะปู่หมุนนะครับรายการที่หกนะครับต่อมารายการที่เจ็ดเลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับรายการนี้จะพลาดไปไม่ได้กับรายการนี้เนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกครับนี่เนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกครับ เลข code number หนึ่งหนึ่งด้วยนะเอาไปพี่ผมแบ่งปันให้วันนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับโอ้โหนี่นะเนื้อแนะนำครับเลข code number หนึ่งเก้าแปดใครชอบผงน้ำมันนะผงน้ำมันอ่าคมๆนี่ต้ององค์นี้เลยนี่ฮะพี่ดูมวลสารข้างหลังลอยนะนี่นะพี่ดูนะครับพี่ดูอ่าเขาเรียกว่าคาถาชินบัญชรลอยขึ้นมาเลยพี่สำหรับเนื้อนี้นะรายการนี้นี่ครับนะเป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนี่ฮะ นี่ครับพี่เห็นไหมลอยเลยนะสวยๆเลยเนื้อนี้ผมแนะนำเลยใครชอบคลาสสิกต้ององค์นี้เลยนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายสำหรับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนสีแดงครับนะเลข code เบอร์หนึ่งศูนย์แปดครับหน้ากากมหาชนวนฮะ รายการนี้ครับรายการที่ เก้านะครับนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่สิบนะฮะ รายการที่สิบเลข code เบอร์หกสิบสองรวมกันเนี่ยแปดครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับหุ้มทองนี่รายการนี้เบอร์ผงใบลานหุ้มทองนะองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายหุ้มทองนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเลข code เบอร์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับรายการนี้นะครับเป็นหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้ผมขอแบ่งปันให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะหน้ากากเงินแท้ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่เป็นเนื้อโซนสีส้มครับหน้ากากมหาชนมวลสารนะครับรายการที่สิบสองรายการนี้เลข code เบอร์นะฮะหนึ่งสองห้าเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามเลข code เบอร์หมายเลขหกสิบเจ็ดครับรายการนี้เลข code เบอร์หมายเลขหกสิบเจ็ดครับรายการที่สิบสามนะครับรายการนี้เป็นเนื้อนะฮะโซนนะฮะฝั่งแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่มหาศิลาครับนี่นี่แบงค์ขวัญถุงหลวงปู่มหาศิลานะเลข code เบอร์หกสิบเจ็ดนะรายการนี้นะแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่มหาศิลาขอที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่เลข code เบอร์หนึ่งสี่เจ็ดครับเลข code เบอร์หนึ่งสี่เจ็ดครับรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับนี่เอาไปครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับนะเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองรวมกันได้เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนะเป็นผงน้ำมันมวลสารหลวงพ่อสุริยันครับมวลสารหลวงพ่อสุริยันครับเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายเลข code number เลขเจ็ดสิบสองรวมกันได้เก้าครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกครับรายการนี้เลข code number หนึ่งหกเจ็ดรายการนี้มาเป็นโซนเรืองแสงฮะนี่ฮะรายการนี้มาเป็นโซนเรืองแสงครับเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยยี่สิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบหกฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดเลข code number เลขสองศูนย์เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับแบ่งปันให้สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่สิบแปดเลข code number หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะครับนี่ รายการนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับนะสีสีประจำวันเกิดนะครับนี่ นะฮะสวยๆเลยเอาไปสองร้อยพอพี่สำหรับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับ รายการนี้เป็นเนื้อโซนฝังพลอยเสกเกจินะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับนะฮะศิษย์เอกหลวงพ่อคูณฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเก้าฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเลข code number หมายเลขหนึ่งสองแปดครับรายการยี่สิบเลข code number หมายเลขหนึ่งสองแปดครับรายการนี้นะครับเป็นโซนเหลืองแสงสีเขียวเหลืองแสงครับนะเอาไปพี่ชายรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทครับถูกใจใครปิดกันเข้ามาได้ครับรายการที่ยี่สิบครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับรายการนี้ฮะเลข code number หมายเลขสามสิบสองครับเลข code number หมายเลขสามสิบสองรายการนี้เป็นเนื้อโซนปัดทองครับเนื้อผงธูปร้อยแปดวัดนะครับปัดทองรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับวันนี้มีเพียงปันพี่ยี่สิบเอ็ดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะครับพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ